สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Landverse นะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนอาชีพโจรนะครับ คือนะครับ อันเนี้ยตัวผม จ็อบครบ 50 เนาะ50 ครับ เอาเป็นว่า 50 แล้วกันนะฮะ แล้วเวลาเราจะเปลี่ยนนะครับของเซิร์ฟเวอร์นี้เนาะเราก็จะต้อง ดูที่ค่า gear score นะครับ ตรงนี้ 5,000 กว่านะครับ ตอนแรกกับผมมาแล้วล่ะแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าผมมีค่าตรงนี้แค่1,000 กว่าเนาะ ค่าตรงนี้ได้มาจากไหนนะครับ ก็ไปค้นข้อมูลนะครับ การที่จะได้ค่านี้มาก็คือจะต้องมีอาวุธนะครับ ที่เป็นเลเวลสูงๆนะ ระดับสูงๆเดี๋ยวดูนะครับ ผมใส่แมนกุตอันนี้เนาะเรามาดูกันนะ มันจะขึ้นแค่ 450 เห็นไหมครับ แล้วทีนี้เรามาดูสกิเลโต้เนาะ สกิเลโต้ ขึ้น1,000 กว่าเห็นไหมครับ อันเนี้ยเป็นมีดดามาคัสนะครับ ซึ่งเป็นมีดที่ขายอยู่ในร้านเนาะ แล้วก็เป็นมีดที่ แพงที่สุดและของโจรที่อยู่ในร้านนะ พอใส่ปุ๊บมันก็จะผ่านเกณฑ์เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะ นี่ครับ 5,000 เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยละกันนะครับ เพราะว่าโอ้โหกว่าผมจะหาวิธีที่จะแบบให้มันถึง 5,000 ได้นี่แบบ ต้องไปดูตอนแรกคิดว่าจะต้องซื้อของตีบวกด้วยนะ โอเคฮะอะไรเนี่ย Job Share Reward เขาบอกให้เอากาต้าเพราะมันเป็นกาต้า2รูเนาะ เขาแนะนำมาอย่างนี้นะครับ ก็ลองแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับ โอ้โห รวดเร็วทันใจ เดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับ ได้กาต้ามาเนาะ นำมาคัสซื้อมาแบบโอ้โหโคตรแพงนะครับ กล่องอันนี้กล่องนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะขออธิบายหน่อยแล้วกันนะครับ คือ สำหรับคนที่ไม่รู้นะคนที่รู้แล้วก็ฟังไว้อีกหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าผิดก็คอมเมนต์บอกได้เนาะ กล่องพวกนี้นะครับ จะเปิดได้ตามเลเวลนะครับ นี่ 21-30 นะ แล้วก็ของที่ drop ออกมานะครับ ก็จะ drop ตาม เหมือนกับว่า เจโลปี้ก็จะเป็นกล่องแรกอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบ เข็มของผึ้งก็จะเป็นกล่อง2อะไรเงี้ย คือตามเลเวลเลยนะครับ ถ้ากล่องสูงๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ พวกมังกร อะไรเงี้ย แต่ของ drop มันจะไม่มีนะครับ มันจะต้องมากด แล้ววันหนึ่งจะกดได้แค่100กล่องเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เป็นอุปกรณ์พวกนี้ด้วยนะ แต่พวก อุปกรณ์เลเวลสูงๆอย่างเงี้ยมันต้องไปเปิดกล่องเลเวลสูงๆนะครับ เพราะฉะนั้น โอกาสที่จะได้น้อยมากเลยเนาะ แล้วมีอะไรอีก ตัวนี้นะครับ เป็น adamantite นะครับ adamantite เนี่ย ถ้าเราอยากได้เพื่อที่เอาไปตีบวกของใช่ไหมครับ เราจะต้องไปทำ quest กระดานที่อยู่ที่เมืองอิสซูดด้านบนนะครับ คนจะมุงเยอะๆ มันจะเป็นกระดานใหญ่ๆเลยเนาะ ก็จะมีส่งของครับ ตี monster ขุดแร่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองไปดูกันเนาะ ถ้าอยากจะให้อธิบายเพิ่มเติมก็บอกแล้วกันนะครับ จะอธิบายเพิ่มเติมให้เนาะ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ ก็น่าจะคร่าวๆแค่นี้ คราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายตัวนี้นะครับ Automatic Player ซึ่งผมซื้อไว้ 30 วันนะครับ ราคาก็สูงอยู่นะ น่าจะ 700 มั้ง 700-800 นะครับ ตัวนี้เนาะ มันจะตีเองนะครับ แบบ ไม่ต้องไปหาอะไรนู่นนี่มาลงนะครับ อันนี้ตัวเกมเขามีให้เลย แต่ว่าสำหรับนักธนูนะครับ กับ นักเวทก็ดูหน่อยละกัน ผมไปลองนักธนูแล้ว นักธนูมันจะระยะ สมมุติว่าผมจะตี assassin ตัวนี้นะครับ นี่นะ เนี่ยระยะยิงจะอยู่แค่นี้ครับ ซึ่งมันใกล้ใกล้มากครับ ใกล้จนแบบมอนมันเดินมาตีเราได้อะทั้งที่นักธนูมันเนี่ย ระยะนี้เลยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะ มันก็ยังดีกว่าไม่มีบอทให้เรานะครับ แล้วก็นักเวทผมยังไม่ได้ลองนะ ผมไม่มั่นใจว่ามันจะให้แบบ เยอะแค่ไหนนะครับ ตามนี้แล้วกันครับ โอเค คลิปนี้ก็มาสั้นๆแค่นี้เนาะครับ มีอะไรสอบถามไว้ก็ได้นะครับ อ๋อ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยมันเป็น Ragnarok Landverse ที่ขายของได้ในตลาดจริงๆ คือเหมือนกับว่าเอาของเราไปแปะไว้บนเว็บไซต์นะครับ เพื่อที่จะขาย กันแบบสะดวกขึ้นนะ ไม่ต้องผ่านคนกลาง ไม่ต้องแบบต้องไปนัดกันอะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะครับ คือขายผ่านกระดานได้เลยเนาะ ก็ตามนี้นะครับ โอเคครับ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันครับ